คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
คุณผู้ฟังเคยมองคนรอบข้างไหมคะว่าเขาเหมือนหรือต่างจากเราบ้างคะ เคยสังเกตไหมคะว่าคนบางคนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ข่มคนอื่นตลอดเวลาเลยค่ะ ในขณะที่คนบางคนจะเป็นลูกไล่นะคะ ให้คนอื่นเนี่ยซ้ำนะคะ ขยี้ บูลลี่ และตัวเขาก็รู้สึกว่าเขารู้สึกต้อยต่ำเหลือเกิน จะมีบางคนที่รู้สึกชีวิตตัวเองไม่มีอะไรดีเลย และโลกก็ไม่มีอะไรดี ท้อถอยได้ง่ายนะคะ หรือว่าเลิกล้มความฝัน เลิกล้มในสิ่งต่างๆ ไม่มีเป้าหมาย รู้สึกตัวเองไม่มีค่าอะไรใดๆ บางคนอาจจะเรียกว่ามองตัวเองหลงเหลิงกว่าความเป็นจริงอะค่ะ ในสิ่งที่ตัวเองเป็น พยายามที่จะสร้างภาพตัวเองขึ้นมาให้ได้ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีค่ะ แบ่งปันเข้าใจคนอื่น เข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ดี เราจะเห็นว่าในรอบๆข้างของผู้คนที่เราเจอเจอค่ะ จะมีหลากหลายพฤติกรรมหลากหลายบุคลิกหลากหลายสไตล์ค่ะ จริงๆแล้วอีกด้านหนึ่งนะคะของทางจิตวิทยาเนี่ยเราจะมีการพูดเรื่องนี้ค่ะว่าการดำเนินชีวิตของคนที่แต่ละคนมีวิถีมีบุคลิก มีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน เขาถูกหลอม เขาถูกสร้างมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วค่ะ จนวันหนึ่งมันสร้างเป็นบทของเขา เป็นตัวตนของเขา สร้างเป็นตัวเขาขึ้นมาค่ะ แล้วตัวตนตรงนี้มันจะเหมือนกับเป็นการแสดงออกที่เขาจะแสดงตำแหน่งนี้อยู่ตลอดเวลา เราจะใช้คำว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งชีวิตในตำแหน่งไหน ในทางจิตวิทยาเองค่ะ ก็มีการแยกลักษณะค่ะของผู้คนนะคะ ออกมาเป็นตำแหน่งค่ะ โดยเราเรียกว่าตำแหน่งชีวิต หรือเรียกว่าเป็น life position นะคะ ตำแหน่งชีวิตนั้นเราจะแบ่งคนออกมาเป็น สี่ ตำแหน่ง ลองฟังดูนะคะว่าเมื่อฟังว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งนั้นชื่ออะไร ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างไรค่ะ ตำแหน่งแรกค่ะ เรียกว่าตำแหน่ง I am okay you are okay ฉันได้เรื่อง เธอก็ใช้ได้นะ ตำแหน่งที่สองค่ะ I am not okay you are okay ฉันไม่เห็นจะมีอะไรได้เรื่องเลยอะ มีแต่เธอล่ะ ที่ทำอะไรก็ดูใช้ได้ไปหมดเลย ตำแหน่งที่สามค่ะ I am okay you are not okay ฉันเนี่ยใช้ได้เลยอ่ะ ฉันเนี่ยดีเลยอ่ะ แต่เธอเนี่ย โอ้ย ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ความเลย และตำแหน่งสุดท้ายค่ะ I am not okay you are not okay อืม ฉันก็ไม่ได้เรื่องนะ ฉันไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย เฮ้ย เธอก็หวังพึ่งอะไรไม่ได้ เธอก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกันน่ะ ให้ความรู้สึกไหมคะว่าตำแหน่งชีวิตของคนสี่ตำแหน่งจะมีความแตกต่างกัน จริงๆแล้วนะคะ ในชีวิตของคนเราทุกคนค่ะ เรามีการสลับหมุนเวียนที่จะเล่นตำแหน่งชีวิตสี่ตำแหน่งเนี้ยค่ะ ในทุกๆวันเลย และมีการเปลี่ยนสลับ ที่จะเล่นตำแหน่งแต่ละตำแหน่งอยู่ แบบรู้ตัวหรือแบบไม่รู้ตัว แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะมีตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเรามักจะใช้เป็นประจำ และเรามักจะใช้ตำแหน่งนั้นอยู่ตลอดเวลา มันสร้างจนสร้างเรียกว่าเป็นบทของบทแสดงที่เราแสดงออกที่จะตอบโต้กับผู้อื่น ที่จะแสดงออกเพื่อตอบสนอง กับวิธีคิดที่เรามีต่อตัวเอง มีต่อผู้อื่น มีต่อโลกค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็จะสร้างให้ความสัมพันธ์ของตัวเราที่เราเองมีต่อผู้อื่นนั้นนะคะ แตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะเนื่องจากว่าตำแหน่งที่เราอยู่ค่ะ เรามีตำแหน่งที่แตกต่างจากคนอื่นนั่นเอง ในระดับความเข้มที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ มุมมองของตำแหน่งชีวิตที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะตั้งแต่เด็กมาเราถูกหล่อหลอมมาแตกต่างกันนะคะ คนแต่ละคนถูกหล่อหลอม ถูกเลี้ยงดูแตกต่างกันไป เลี้ยงดูแบบใส่ใจ เลี้ยงดูแบบไม่ใส่ใจ เลี้ยงดูแบบที่ว่าต้องฟังฉันนะ เธออย่ามาเถียงนะคะ หรือทำอะไรทำเลย ไม่สนละ ฉันไม่รักเธอหรอก หรืออ่ะจะพูดอะไรพูดมาสิ เหตุผลคืออะไรอ่ะฟังอยู่ อ่า ก็ใช้ได้นะ อันนี้คิดว่าใช้ได้ ลองดูทำเลย หรืออาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ใส่ใจคือไม่สนใจเลย หรือบางคนอาจจะโดนกระทำที่เรียกว่าเป็นการกระทำด้านลบ อะไรต่างๆในสมัยเด็กอะค่ะ มาทั้งการถูกบูลลี่ ทั้งทางถูกล่วงละเมิด ทั้งการถูกทารุณกรรมทางกาย ทางวาจา อะไรต่างๆ แล้วก็ขึ้นกับพฤติกรรมที่เขาตอบสนองค่ะ กับสิ่งต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ สมัยเด็กด้วย จนมันเข้ามาสร้างประมวลเป็นการรับรู้เป็นทัศนคติ ค่านิยมในตัวเขา คำสอนของคุณพ่อคุณแม่ที่เขาได้รับตั้งแต่เด็ก หรือคำพูดที่เขาถูกบอกตั้งแต่เด็ก ทำไมเธอไม่ได้เรื่อง ทำไมเธอโง่ ค่อยๆไปลูก ทำดีนะลูก ทำดีไว้ แล้วมันจะดีกับตัวเราเอง แบ่งนะ ดูคนอื่นด้วยนะ ว่าเขายังไงบ้าง เร็วสิ ทำไมทำอะไรชักช้าอยู่นั่นแหละ ประโยคพวกนี้ค่ะ ที่มันถูกกระทำบ่อยๆ ที่ได้ยินบ่อยๆ มันจะหล่อหลอมค่ะ จนสร้างเป็นค่านิยมทัศนคติ แล้วจนวันหนึ่งเมื่อโตขึ้นมาค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เขาสร้างค่ะ ลักษณะของตัวตนขึ้นมา โดยที่เขาเองยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำค่ะว่าเขาหล่อหลอมมันขึ้นมาได้อย่างไร ดังนั้นแล้วค่ะในสี่ตำแหน่งนี้จะมีการแสดงตัวตนที่แตกต่างกันค่ะ และแน่นอนนะคะ เราไม่ได้มีคนแค่สี่ประเภท แต่การที่ลักษณะของสี่ประเภท และประสบการณ์ที่แตกต่างกันนั้น ก็ทำให้กลิ่นอายค่ะ ของการแสดงพฤติกรรมของคนเรานี้มีความแตกต่างกันด้วย วิเคราะห์กันนะคะว่าในทฤษฎีนี้จะใช้คำว่าโอเค ก็คือหมายถึงว่า อืม ก็ใช้ได้นะ คนที่ I am okay you are okay จะเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีที่สุด เพราะเขาเป็นคนมองภาพรวมคือเขายอมรับตัวเองได้ ว่าตัวเองมีทั้งดีและไม่ดี แต่ก็มองในภาพรวมแล้ว เขาใช้ได้นะ เขาได้เรื่องนะ หรืออาจจะบอกว่าเขาก็ดีนะ เพราะนั้นถ้าเรานะคะ พยายามที่จะใช้ชีวิตให้อยู่ตรง I am okay you okay ให้มากที่สุดเนี่ย มันจะสร้างค่ะ ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่มีความสุขอะค่ะ แต่การที่คนจะอยู่ในตำแหน่งนี้ได้นะคะ ต้องบอกว่าเบื้องหลังค่ะ ของภูมิหลังบุคลิกภาพของเขา ก็อาจจะอยู่ในสังคมที่ดี ครอบครัวอบอุ่นค่ะ ได้รับการยอมรับ เขาได้รับสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็น ถูกสอนในเรื่องของการฟัง การให้โอกาส การเคารพผู้อื่น อาจจะสร้างทำให้ตัวตนของเขาเกิดมาแล้วพอโตขึ้นมา เขาสามารถอยู่ตำแหน่ง I am okay you okay ได้มากที่สุด แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ตัวของเราเอง ถ้าเราได้วิเคราะห์ตัวเองไป เราอาจสามารถเปลี่ยนจากตำแหน่งอื่นๆ ที่เราเผลอค่ะ ไปอยู่ในตำแหน่งนั้นนาน มาอยู่ในตำแหน่ง I am okay you are okay ได้ด้วยการฝึกค่ะ ใน อี พี หน้าค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าตำแหน่งที่สองถึงตำแหน่งที่สี่ค่ะ จะสร้างให้ตัวตนของบุคคลนั้นเป็นอย่างไร แล้วเกิดจากอะไร ทำไมเขาถึงใช้ตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งหลักในชีวิตของเขานะคะ ยังไม่รู้ตัวค่ะ และถ้าเขาจะเปลี่ยนตัวเองค่ะ เขาสามารถปรับตัวเองเพื่อที่จะออกจากตำแหน่งที่เรียกว่ามันไม่เหมาะสม แล้วก็อาจจะทำร้ายทำลายสุขภาพจิตเขาได้ หรือทำร้ายทำลายตัวความสัมพันธ์ของเขากับคนอื่นได้ ในคลิปหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะว่าตำแหน่งค่ะ ตั้งแต่ตำแหน่งที่สองถึงตำแหน่งที่สี่นะคะ ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งนั้นนานเกินไปจะสร้างให้เรามีพฤติกรรมแบบไหน และสร้างให้เราเป็นคนอย่างไร แล้วมันจะมีผลต่อคนรอบข้างและตัวเราอย่างไรบ้าง และถ้าเราจะเปลี่ยนตัวเองค่ะ จะปรับได้อย่างไรบ้างนะคะ ติดตามกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ